สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาบอกเทคนิคนะคะสำหรับมือใหม่ที่อาจจะยังไม่รู้นะคะ ที่เพิ่งเอฟต้นกวักมรกตด่างมาเป็นกระถางแรก อาจจะได้ไซส์นี้มานะคะ ไซส์นี้คือไซส์ต้นเล็กสองต้นมานะคะ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้ก็คือใบที่เราตัดมาชำนะคะ ใบคู่นี้เราตัดมาจากก้านนี้นะคะ เอามาชำทั้งก้านไว้แบบนี้นะคะชำติดก้านไว้แบบนี้เลย เห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ ชำไว้ได้เกือบเดือนแล้วค่ะ ส่วนใบเดี่ยวใบนี้นะคะ ใบนี้เราตัดมาจากก้านนี้นะคะ ก้านนี้เขาให้ใบเขียวมานะคะ ที่ยังไม่ด่าง แล้วก็มีใบด่างนิดๆติดมานะคะ แล้วก็เป็นใบเผือก ส่วนใบเผือกเขาแห้งไปแล้วนะคะ เราก็เลยตัดได้ ตัดใบติดก้านมาได้ก้านหนึ่งนะคะ ก้านเล็กๆติดใบมา แล้วก็ชำทิ้งไว้แบบนี้นะคะ จากที่เราเอฟมา เราได้ต้น ต้นมาสองต้นนี้ใช่ไหมคะ พอเรามาตัดแยกชำขยายไป เราก็จะได้เป็นสามต้นนะคะ คือหนึ่ง สอง แล้วก็สามต้นนะคะ ถ้าเขารอด ทีนี้หลังจากที่เราชำไว้ได้เกือบเดือนแล้ว ถ้าเราเช็คเขามีหัวมีรากสมบูรณ์แล้ว เราก็สามารถที่จะตัดสองก้านนี้ออกไปชำ แล้วก็รอหน่อใหม่เขาขึ้นมา เราก็จะได้เป็นห้าต้นนะคะ นี่คือวิธีการขยายพันธุ์ตัวอย่างการขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะ ส่วนบ้านไหนที่มีฟอร์มกออยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะตัดทั้งก้านมาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่คือเราตัดทั้งก้านมาแล้วก็มาชำ ชำแบบลืมๆไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ผ่านไปอาจจะหกเดือนถ้าเราบำรุงดี อันนี้เราชำแบบ ชำแบบ ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรมากนะคะ ให้ออสโมโคสเข้าไปบ้างนะคะ ซึ่งดูแลน้อยมากกระถางนี้ เขาก็มาแล้วค่ะ เขาให้เป็นหน่อผุกับเรามานะคะ แล้วก็มีหน่อด่างมาบ้างนะคะ เราซูมให้เห็นไม่ได้ชัดนะคะ เพราะว่าเขาจะ มาแบบแออัดยัดเยียดกันมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นใบเผือกนะคะ เราจะได้กอด่างนี่น้อยมากนะคะสำหรับกวักมรกตด่าง นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นเขียวอยู่ แต่เราก็ช้ำๆไว้อะค่ะ บางทีเราก็จะได้ใบสวยกอสวยออกมานะคะ อันนี้ก้านนี้ก้านด่างแต่ก็ยังไม่ไม่ได้ให้หน่อกับเรามานะคะ ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะตัดสองก้านนี้มาชำเหมือนเดิมนะคะ อาจจะชำในกระถางหรือชำในขุยมะพร้าวก็ได้ อันนี้ดินเรามั่นใจว่าดินเราเนี่ยไม่มีเชื้อโรคเชื้อราแล้วนะคะ เพราะว่าต้นแม่เขาแข็งแรงดี แล้วก็สามารถปักชำในกระถางเดียวกันอย่างนี้ได้นะคะ จริงๆกระถางนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เป็นกระถางเล็กๆประมาณสองนิ้วนะคะ เขาเจริญ เอ่อ เจริญเติบโตได้อยู่ได้นะคะ แค่เรา เอ่อ ขยันบำรุงเขาหน่อยนะคะ ให้ปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าจะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนก็ได้นะคะ ฉีดพ่นอาหารทางใบให้สัปดาห์ละครั้งพอนะคะ ในกรณีที่มีใบเผือกแบบนี้ แต่ถ้าเขามีใบเขียวๆแบบนี้ก็อาจจะให้ได้บ่อยมากขึ้นนะ อาจจะเป็น สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เคยให้บ่อยสุดนี่คือ เอ่อ ทุกวัน แต่ว่าในปริมาณที่เจือจางนะคะ เขาก็ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือบางทีบางใบที่เขาเขียวๆเขาก็จะเงางามดีอะค่ะ แต่ถ้าบางใบที่เขามีความอ่อนแออยู่แล้ว เช่นใบเผือกแบบนี้เขาก็จะไหม้แล้วก็แห้งไปแบบนี้นะคะ บางใบเขาจะไหม้ไปแบบนี้นะคะ เวลาบำรุงแล้วก็หลายๆคนอาจที่เป็นมือใหม่นะคะ อาจจะยังไม่รู้ก็คืออยากให้มันงามไวๆก็จะฉีดพ่นเยอะเกินไปนะคะ นี่ก็จะเป็นผลเสียกับต้นไม้ได้นะคะ ก็คือใบเขาจะไหม้ไปเพราะว่าได้ปริมาณที่เข้มข้นเกินไป เนี่ยค่ะ ตัวอย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้ถ้าเราชำทั้งก้านนะคะ เราก็จะได้ อืม ต้องรื้อด้วยนี่ค่ะ พอหน่อใหม่เขาออกมาก็จะเป็นก้านใหญ่แบบนี้มาเลยนะคะ เป็นก้านใหญ่แบบปลื้ด นี่ค่ะ ต้นใหญ่มาเท่ากับต้นแม่เขาเลยนะคะ ในการชำเดี๋ยวน้องยังไม่ด่างนะคะ อันนี้ ก็รอลุ้นกันต่อไป ค่ะ แล้วก็สรุปแล้วก็จะได้กวักมรกตมาทั้งหมดสี่ต้นนะคะ แล้วก็บำรุงต่อไปอีกนะคะ สักประมาณเดือนสองเดือนน่าจะต้นที่เราตัดก้านไปอย่างเงี้ยเขาก็จะให้หน่อใหม่ออกมานะคะ เป็นหน่อเล็กๆขึ้นมา หรือว่าอาจจะเป็นหน่อที่ใหญ่กว่าก้านแม่อยู่ที่การบำรุงนะคะ กวักมรกตเนี่ย เคล็ดลับสำคัญในการปลูกเลี้ยงก็คือการบำรุงแล้วก็มี มีความใส่ใจนะคะ ฉีดพ่นอาหารทางใบเขา ถ้าสมมติว่าเราละเลยเขาเราไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้น ก็การใช้ปุ๋ยละลายช้าอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นเม็ดๆแบบเนี้ย หรือว่าปุ๋ยละลายช้าแบบอื่นก็ได้นะคะ เอ่อ ก็จะทำให้เราไม่ต้อง เอ่อ เสียเวลามากนะคะ ในการที่จะให้ปุ๋ย ถ้าให้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยคือเราต้องให้บ่อย แต่ถ้าเป็นปุ๋ยละลายช้าเนี่ยอาจจะ สองถึงสาม เดือนได้นะคะ ครั้งเดียวก็น่าจะอยู่ ทีนี้แค่นี้เองค่ะ เราก็จะสามารถที่จะมีต้นไม้ ต้นกวักมรกตด่างเนี่ย ไว้รอลุ้นความด่างได้ต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ พอเขาให้หน่อ แต่ก็มาอีกแล้วก็ตัดไปขยายอีกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นต้นนี้เราก็เอามาชำไว้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นด่างเลมอนนะคะ อันนี้เขาเพิ่ง เอ่อ จะงอกใบใหม่ขึ้นมาหน่อใหม่ขึ้นมานะคะ ยังไม่ออกลายด่างนะคะ เมื่อใบเขาแก่ แล้วเขาก็จะค่อยๆออกลายด่างมา ก็มาลุ้นกันนะคะ เพราะว่าใบแม่เขาก็ไม่ได้ด่างมาก กวักด่างเลมอนเนี่ยขาของเขาจะออกส้มๆนะคะ แต่นี้เนื่องจากว่าก้านของน้องเขาเนี่ยไม่ได้ด่างมากนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เห็นลายขาก้านที่ชัดเจนมากนะคะ แล้วก็จะชำขยายเขาไว้อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ใบของใบด่างเลมอนที่ ยังเป็นใบเขียวอยู่ ก็จะปักชำในกระถางอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปแยกอบไว้ นี่ค่ะ ผลของการฉีดพ่นอาหารทางใบที่เยอะเกินไป ในใบด่าง อันนี้เป็นใบเผือก ใบเผือกก็จะไหม้นะคะ ฝั่งนี้ ส่วนที่เป็นใบด่างก็อาจจะทนได้บ้างนะคะ เพราะว่าต้นไม้มันก็ เหมือนเหมือนกับ เอ่อ คนเราน่ะค่ะ ร่างกายของเรา ความแข็งแรงของแต่ละต้นไม่เท่ากันนะคะ ทั้งๆที่อยู่ในกระถางเดียวกัน บางทีฉีดพ่นอาหารทางใบ ต้นนี้ไม่เป็นไรนะคะ ใบนี้ก็ใบเผือกก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ต้นเล็กนี้เป็นนะคะ อันนี้ก็ฝากมือใหม่ไว้ด้วยนะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะคะ สำหรับคนที่รักและก็ชื่นชอบกวักมรกตด่างเป็นพิเศษนะคะ เวลาที่เราจะปลูกเลี้ยงดูแลเขาก็ เอ่อ เป็นเทคนิคเฉพาะด้วยนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ ลักษณะพิเศษของแต่ละต้นด้วยในการทนต่อ ปุ๋ยหรือว่า อ่า อาหารทางใบ การบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจแล้วว่าเป็นต้นใหม่กระถางใหม่ที่เราเพิ่งได้มาก็แนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ย เอ่อ ละลายช้าไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นพอเขาฟื้นตัวดีรู้สึกว่าต้นไม้เราเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ เอ่อ เราก็อาจจะเพิ่มเป็นอาหารทางใบแบบให้แบบเจือจางจากปริมาณที่เขากำหนดไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณไปนะคะ อย่าใจร้อน ถ้าใจร้อนก็อาจจะเจอเหมือน คน อ่า เหมือนเราที่ปลูกอยู่ ก็เน่าไปทั้งหมดหลายกระถางเหมือนกันค่ะ เพราะความแบบใจร้อนนะคะ แล้วก็อยากให้น้องเขางามไวๆ แล้วก็ฉีดพ่นใหญ่เลยนะคะ ผลที่ได้ก็คือตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็สูญเสียกวักมรกตด่าง สวยๆไปเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะหน่อด่างใหม่ที่เพิ่งออกมาแล้วก็แบบด่างสวยด้วยนะคะ อันนั้นก็คือโคนเน่าไป แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าเราหมั่นตรวจเช็คแล้วก็สังเกตดีๆ เวลาที่เขาเน่าช่วงแรกๆ เราสามารถที่จะตัด เขาไปชำใหม่ได้นะคะ ซึ่งเขาก็ให้ต้นใหม่ที่สวยงามกับเรามาได้เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะวิธีการขยายพันธุ์ง่ายๆ ส่วนใครที่ยัง นึกภาพไม่ออกว่า เอ๊ะ แล้วมันจะขยายได้จริงๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมารื้อให้ดูพร้อมๆกันนะคะ นี้ไม่แน่ใจว่ามีรากหรือยังนะคะ เพราะยังไม่เคยรื้อดูเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะดู เราไม่ควรที่จะดึงเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราควรที่จะแบบทำให้ดินเขาแบบ ฟูๆ แล้วก็บีบๆดินเขาให้เขาแบบร่วนๆหน่อยนะคะ แล้วค่อยแบบ ดูรากเขา แต่อย่าบีบแรงเกินไปนะคะ บางทีรากเขายังอ่อนอยู่ อันนี้เราค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆแกะดู นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ก้านด่างนะคะ เขาเป็น อ่า ก้านเขานี่จะคือเขียวครึ่ง ชมพูครึ่งหนึ่งนะคะ เขาก็จะให้หัวให้รากมายังแบบเล็กอยู่นะคะ แต่นี่เกือบเดือนค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราสามารถที่จะย้ายกระถางหรือว่าปลูกต่อในกระถางแม่เขาต่อก็ได้นะคะ แต่ เอ่อ จากประสบการณ์แล้วแนะนำให้ย้ายกระถางดีกว่านะคะ เพราะว่าน้องเขาจะได้ปุ๋ยได้สารอาหารที่ เอ่อ เหมาะสมนะคะ ไม่ต้องมาแย่งกันในกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นใบที่มีใบเผือกอยู่ด้วยใบหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีความอ่อนแอ แต่น้องอยู่ในกระถางแม่ได้ แล้วก็ให้รากได้ก็ถือว่า